The island province of Catanduanes appeals for aid and restoration of power and communication lines as it remains isolated after Super Typhoon Rolly made landfall early morning Sunday, November 1. Catanduanes Governor Joseph Cua says Monday around 65% of houses made of light materials were damaged or destroyed, together with 20% of larger homes. 80% of the province's electricity infrastructure was damaged or destroyed. Felled power lines are also preventing ferries from leaving or docking on the island, worsening its isolation. A communication link to the province was re-established around 11:30 a.m. on Monday after the Office of Civil Defense arrived. Cua estimates some 15,000 families in Catanduanes are adversely affected by Rolly. National Disaster Risk Reduction and Management Council Executive Director Ricardo Jalad says a military C-130 plane will fly to the island on Tuesday, November 3, to bring relief goods and drinking water. The super typhoon affects more than 2 million people across 12 regions in Luzon and the Visayas. Weakened into a typhoon on Sunday morning, Rolly weakened further into a tropical storm as it left the Philippine landmass and made its way to the West Philippine Sea Sunday evening. At least 16 people are killed when the super typhoon barreled across the Bicol and southern Luzon regions.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปดูข่าวกันที่ประเทศเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์กันนะคะเมื่อสำนักข่าวซินหัวเขาออกมารายงานว่าคณะกรรมการกลางเพื่อการป้องกันและก็ควบคุมภัยพิบัติทางธรรมชาติของเวียดนามแถลงยอดผู้ประสบภัยจากเหตุน้ำท่วมและก็ดินถล่มจากพายุไต้ฝุ่นโมลาเวนะคะพื้นที่ตอนกลางและก็พื้นที่ราบสูงตอนกลางของประเทศว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว33รายแล้วก็ผู้สูญหายอีก49รายผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในจังหวัด ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในจังหวัดกวางหนามแล้วก็บิ่งติ่งนะคะ น้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้เนี่ยสร้างความเสียหายแก่สะพาน89แห่งและก็ถนนมากกว่า90กิโลเมตรทั้งยังก่อให้เกิดดินถล่มมากกว่า 800,000 ลูกบาศก์เมตรกันเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีชุมชน161แห่งยังคงได้รับผลกระทบจากไฟฟ้าดับจนถึง 7 โมงเช้าของวันจันทร์ที่ 2 พฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่นทั้งนี้เนี่ยโมลาเวซึ่งเป็นพายุไต้ฝุ่นลูกที่ 9 ที่พัดถล่มเวียดนามในปีนี้เนี่ยจัดเป็นหนึ่งในพายุไต้ฝุ่นรุนแรงที่สุดที่พัดถล่มประเทศในรอบ 20 ปีเลยนะคะแล้วก็ทางด้านฟิลิปปินส์เนี่ยที่เผชิญพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโคนีหรือที่ชาวฟิลิปปินส์เรียกว่าโรลีนะคะพายุไต้ฝุ่นที่แรงที่สุดในปีนี้ ทางสำนักข่าวเขาก็ออกมารายงานว่ามียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นอย่างน้อย 20 รายส่วนผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยมีสูงถึง 2 ล้านคนนะคะในพื้นที่ภาคใต้ภูมิภาคบิโครวมถึงเกาะลูซอนเกาะหลักของประเทศฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ ทางด้านสำนักงานป้องกันภัยพลเรือนระบุว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยเขาถูกน้ำท่วมพัดจมหาย แล้วก็ถูกดินโคลนถล่มทับ บางพื้นที่เนี่ยบ้านเรือนพังทลายเกือบ90%นะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านประธานกาชาดฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็กล่าวว่าไต้ฝุ่นลูกนี้เนี่ยซัดสะเทือนชีวิตความเป็นอยู่ของชาวฟิลิปปินส์ทั้งทางกายทางอารมณ์ แล้วก็ทางเศรษฐกิจที่ย่ำแย่จากสถานการณ์โควิดระบาดอยู่แล้ว แถมยังมาเจอพายุลูกนี้อีกนะคะ ก็ทำให้ได้รับผลกระทบกันอย่างมากมายทีเดียว ค่ะวันนี้ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ของทั้งสองประเทศอย่างคร่าวๆนะคะ แล้วก็มีภาพมาให้ชมกัน วันนี้ต้องจบการรายงานข่าวเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ